เคสนี้นะคะหมอจะพามาชมว่าขาเราที่ใหญ่ไม่สมส่วนเกิดจากสามสาเหตุ หนึ่ง ผิวหนังที่ไม่กระชับคือความย้วยของผิวเราจะต้องทำให้ต้นขาเราเนี่ยกระชับด้วยนะคะ สอง ไขมันที่มีส่วนเกินถัดเข้าไปอีกที่เราจับได้ สาม กล้ามเนื้อของเราไม่แข็งแรงก็ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการดูดไขมันพร้อมกันในครั้งเดียวแยกทำได้ว่าเรามีปัญหาตรงไหนเนาะแล้วเราก็เลือกทำตรงนั้นก่อนนะคะเคสนี้มีปัญหาในเรื่องของขาเบียดด้านในนะคะเราทำการเล้าขาเบียดเคสนี้
บอกเลยเพราะเคยดูดไขมันทั้งหน้าท้องและต้นขามาแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือดีคือชอบมาก เรื่องดูดไขมันไว้ใจ KMB ได้เลยค่ะ ใครอยากได้แบบคลิปนี้ทักหาน้องแอดมินด่วน แล้วเจอกันนะคะ ที่โรงพยาบาล KMB คุณหมอลูกหนูค่ะ